สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือนอีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่องป้าเดือนนะคะ ขอบคุณพี่น้องสู้ผู้สุขคนด้วยค่ะพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่องป้าเดือนนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เปิดฉากรบกันแล้วระหว่างทหารเขมรยิงใส่ทหารไทยเราก่อน เปิดฉากก่อนแล้วก็ส่งโดรนมาสอดแนม เขตของประเทศไทยเรา แล้วก็ไม่ได้ รอช้าอะไรนะคะ เขาเปิดฉากยิงมาก่อนเลย ทหารไทยเราก็เลยได้ตอบโต้กลับไป นี่แหละเขาว่านะคะ อดไม่รนทนไม่ไหว อยากที่จะเอาชนะประเทศไทย เพราะว่าเห็นคนไทยเห็นประเทศไทยเราเนี่ย ขึงรั้วกั้นปราสาทตาเมืองธมเห็นไหมนะคะ เขาก็เริ่มเลย เพราะว่า ฮุนเซนเขาบอกว่า เขาต้องรักษาอธิปไตยของเขา เอ้า ถ้าเกิดเรากั้นมาระหว่างปราสาทตาเมืองธมเนี่ยเป็นของไทยเราเราไม่ได้ไปรุกล้ำของเขาทำไมเขาจะมาบอกว่าเขาปกป้องอธิปไตยของเขาเราสิปกป้องอธิปไตยของไทยเรานะคะและเมื่อเปิดฉากเริ่มแล้วแบบนี้นะคะ อย่ารอช้านะคะ เคยได้ฟังได้ยินกันมาหลายหนแล้วว่า ถ้าเกิดเปิดฉากขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ ถ้าฝ่ายเขาเริ่มมาเมื่อไหร่3 วันเราจะเอาให้จบเรื่องนะคะ แต่ถ้าไม่จบเรื่องเรื่องอย่างนี้ก็จะเป็นอยู่แบบนี้ตลอดไป เราควรที่จะทำให้จบลงไปเลยทีเดียว เราไม่ควรที่จะรออะไรนะคะ เพราะว่า คนบ้านนี้กลุ่มนี้เห็นไหมเขายังบอกเลยว่า ทหารไทยเราไทยเป็นผู้เริ่มก่อน เขาไม่ได้เป็นบอกว่าเขาเป็นคนเริ่มก่อนนะเขาออกข่าวนะคะ ว่าประเทศไทยนั้นเป็นผู้เริ่มก่อนเขาก็เลยต้องตอบโต้มาเอาละนะคะ เขาจะพูดทุกครั้งว่าคนไทยเราเป็นผู้ริเริ่มก่อน แต่อย่างไรก็ตามเรามีเหตุผลเราก็มีหลักฐานว่าเขาเป็นผู้เริ่มก่อนนะคะ แต่ทีเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นขอความกรุณาจากเพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะ หรือว่า ชาวไทยของเราเนาะทุกคนนะคะว่าอย่าแชร์เรื่องราวแบบนี้ออกไปนะคะ อย่าแชร์เรื่องทหารไทยเราหรือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ หรือว่าการสู้รบในประเทศไทยของเรานะคะ เพราะว่าเป็นการ ไม่ดีสำหรับกองทัพเนาะเรามีอะไรเราไม่ควรที่จะไปเผยแพร่ให้เขารู้ อย่าให้ศัตรูได้รู้ว่าเรามีอะไรดีนะคะ เพราะว่านั่นคือการที่แบบว่าเผยจุดอ่อนของ กองทัพเรานะคะ อย่าเผยจุดอ่อนให้ใครได้รู้ เราเป็นคนไทยเราต้องรักประเทศไทยของเรานะคะ เพราะว่าชาวเขมรเนี่ยเขาจะอวดโอ้อยู่ตลอดเวลาว่าเขามีเครื่องบินรบเนาะเขามีรถถังอย่างดีนะ เขามี อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ไม่เหมือนสมัยเมื่อก่อนแล้วหลังจากที่ประเทศจีนให้เขามาอย่างใหญ่โตเนี่ย มากมายเขาก็เลยมีอาวุธเขาก็เลยอยากจะแข่งกับประเทศไทยเขาเลยไม่ได้ง้อประเทศไทยเหมือนดังเมื่อก่อนนี้แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาอยากจะลอง ของที่เขาได้มาจากประเทศจีนเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ไม่เคยมีนะคะเมื่อก่อนนี้ไม่มีแบบนี้พอสมัยนี้มาเขาได้ของดีมาจากประเทศจีนประเทศจีนโละของให้เขามาแล้วทีเนี้ย เขาก็เลยอยากจะลองของว่าของประเทศจีนนั้นดีแค่ไหนจะเอามาใช้กับประเทศไทยไม่เป็นไรไทยจัดให้ค่ะไทยจัดให้ถ้าเกิดว่าเขายังอยากที่จะลองของไม่เป็นไรประเทศไทยเรามีเยอะนะคะประเทศไทยเรามีเยอะก็จัดให้เขาไปนะคะแต่นะคะอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี้ว่าเราอย่าไปแชร์เรื่องราวของทางฝ่ายไทยเราเนอะนะคะเพราะว่ามันเป็นจุดอ่อนให้กับศัตรูได้รู้ว่าเรามีอะไรบ้างนะคะปล่อยให้เขาเผยจุดอ่อนของเขามาดีกว่าเราจะได้รู้ว่าจุดอ่อนของเขานั้นมีอะไรบ้างเมื่อเรารู้ว่าเขามีอะไรบ้างเราจะได้ทำให้ถูกจุดนะคะแก้ไขให้ถูกจุดด้วยนะคะอย่าลืมเอาไข่ไปเสิร์ฟให้เยอะๆหน่อยก็ดีนะคะเพราะว่าเรื่องราวมันจะได้จบถ้าเรื่องราวนี้จบไปเนี่ยนะคะหลายๆคนคนไทยเราก็คงอยากจะบอกว่าเนี่ยนะเอา รั้วไปกั้นเลยระหว่างไทยกับเขมรนี่แหละคือเป็นการดีถ้าครั้งนี้นะคะเรื่องราวมันจบลงเราก็ควรที่จะล้อมรั้วแบบว่า ให้แน่นิดสนิทเลยนะคะเราจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันว่าข้ามดินแดนเรามาหรือว่าของมึงของเธอของฉันอะไรอย่างนี้อยู่นะคะเสร็จไปจบไปในทีเดียวกันหมดเลยนะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาเป็นว่า เราต้องช่วยกันดูแลประเทศชาติของเราเนาะอย่าลืมว่า <coughs> ประเทศไทยไม่ใช่ของคนไทยคนใดคนหนึ่งเป็นของคนไทยทั้งประเทศนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Paduern Channel นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ